ดีค่ะ เช้านี้เราออกเดินทางกันแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ ที่ไหนคะ
ที่เขาคูหาค่ะ เรามาถึงกันแล้วค่ะ เขาคูหา
เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนเขานั้นนะคะ
ทางนี้ไปจุดชมวิวพี่ปุ๊
เอาเดี๋ยวขึ้นไปลมเหรอ จริงๆแล้วคนอ้วนมันมักจะอุ้ยอ้ายนะ เออมันลอยทางน้ำอะเนาะ
นี่เราแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเรามาทางนี้กัน
เวนเขาเขียน
แต่เขาเขียนว่าตรงนี้เป็นทางไปจุดชมวิวนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วไง เรายังอยู่ที่ตีนเขาอยู่เลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ เดินค่ะเดิน
เดินเลยผาหอมมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรา ผาหอบค่ะขอโทษ เรา
เราจะไต่ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ไปดูอะไรคะ มีอะไรน่าสนใจคะ
ไปดูอะไรนะ
พระอาทิตย์ขึ้น ค่อยๆเดินนะคะ ทางลาดชันค่ะ
อ๋อ นี่เขามีที่ที่ชอบจับ
ข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับอุโมงค์ต้นไม้นะคะ มีต้นไม้ขนาดแล้วก็มีช่องของแสงสว่าง ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงหอบกับเสียงรอยเท้า จ้ะ กำลังจะถึงแล้วค่ะ ก่อนจะถึงจุดนี้ก็มีที่ให้หยุดพักหลายจุดค่ะ แต่ตอนนี้ขาอ่อน ไปค่ะไป ถึงแล้วได้รับลมเย็นๆ เหนื่อยมากค่ะ พอมองกลับไปด้านหลัง จะเจอ จะเจออะไรคะ ทุ่งนาแล้ว เขาเรียกว่าหน้าผาเหรอ ตอนนี้ เอาค่ะ
สมาชิกในกลุ่มหอบค่ะ จะเป็นลมกันแล้วค่ะ วิวข้างล่างสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เป้าหมายสูงสุดของเราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงเสาธงตรงนั้นนะคะ เราจะขึ้นไปตรงนั้นลงมาค่ะออกมาพี่บุ๊ไปค่ะเผื่อข้างบนมีโจ๊กมีซาลาเปาให้เราได้แวะกินค่ะ
สักครู่นะคะลิ้นล่อค่ะ ข้างบนลมเย็นสบาย
เอาคืนที่สองค่ะ ไปที่ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สองนะคะไปทางไหนเมื่อกี้ไม่ทันดู ทางนี้ใช่ไหมคะ
เอาค่ะคนที่สามค่ะ โอ๊ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว ทำไมบุกขึ้นง่ายจังอ่ะ
เดี๋ยวเราจะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงช่องเขาตรงนี้นะคะ
เราจะไปพิชิตธงชาติไหมคะ
อ๋อไปค่ะไปค่ะ
ธงชาติอยู่นู่น
ธงชาติอยู่ข้างบน
เอายาดมนะคะยาดม
ไปเลยค่ะธงชาติเป้าหมายของเราจะอยู่ตรงนั้นนะคะ
ไม่เอาเลยรีบไป
ไปค่ะไปไต่ไปเลยค่ะ ไปเร็ว แถวกระดานเรียงหนึ่งค่ะ ปีนดีๆนะ วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศก็ดีค่ะ ลมเย็น
ๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
ไปค่ะเลย
ไปสุดตาก็จะเป็นภูเขาแล้วก็หมอกจางๆขาวๆค่ะ ขึ้นมาอยู่บนนี้ก็จะได้ยินเสียงเพลงจากวิทยุนะคะ โอ้ทีมงานของเราหน้าตาสดชื่นมากค่ะ
ใช่ เขาหยุดการระเบิดหินมาสักพักแล้ว ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้คนขึ้นมาชมวิว ดูพระอาทิตย์ขึ้น วิวตรงนี้จะเห็นทุ่งนาสวยมากเลยค่ะ
ตรงนั้นคือจุดสูงสุด ของหน้าผา เอามาค่ะ แล้วก็มองไล่มาเรื่อยๆนะคะ
ไหวไหมคะพี่ปุ๊
ไหวค่ะอ่าสวยสวย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรง
ไหวค่ะ
น
หันมาหน่อยีค่ะหันมาหน่อย
้ตรงธงชาติ
และเพลงชาติไทย
อ่ะ ไปขึ้นเคารพ
ไปค่ะ
ไม่มีใครเปิดเพลงชาติให้เคารพธงชาติ
โอเค ไปเลย
เราก็มาถึงความกลัวทำให้พี่ปุ๊ สามารถ
โอเค ไป
ค่ะหิวข้าวแล้วเรา
โอเค ท้องร้องแล้วเหรอคะ
ค่ะจะไปลงแล้วตรงนี้เอานั่งก่อนนั่งก่อน ไหวไหมไหวค่ะจะเป็นลมค่ะ
แต่ว่า มึงเชิญมึงลงก่อนเลย
ล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
อาซิมเป็นอะไรล่ะคะซิม
อาซิมเลือดลมไม่ไหลเวียน จะไปกินโจ๊กอ่ะโจ๊กข้างบนอ่ะ
แจ้งค่ะค่ะลูก
อ๋อมีคนมาโกไป
นี่ อันกาแฟสมาชิกของเราเป็น
เออมีมดด้วยมดหวานหวาน
ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลย
สาวระวังกางเกงในนั้นนะคะ บวกก็ระวังนะ
เขาคูหาค่ะ
จุดสูงสุดแล้วใช่ไหมคะจะเห็นธงชาติ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ตรงนี้เลย
นี่ ชัยชนะของเราถึงแล้วค่ะ โอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะวิววิววิวไปนู้นวิวไปนู้น
ไปยัง
วิวทุ่งหญ้า แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค
ทีมนั้นมาจากไหนกันคะ
มาจากธงชาติค่ะ
เรามาจากข้างบนตรง นี่ตรงนี้สวยค่ะ มาดู มันเหมือนจะเป็น
โอ้โห
แร่ แร่ใช่ไหมคะอย่างนี้เขาเรียก
ไม่แน่ใจว่าเป็นหินประเภทไหน
เนี่ยค่ะ แร่หรือฟอสซิล
อ่าตรงนู้นด้วยลาว นู้นพี่สาว
ไหน
นี่ที่หินตรงนี้ไปนั่งถ่ายรูป
อ๋อไป
ที่นกอยู่อะ
ไปไปค่ะ
สวยไหมคะตรงนี้ ก้อย ถ่ายรูปไว้หน่อย
ไปไหม
นู้ไปนั่งตรงนู้นนู้ พี่สาวไปนั่งตรงนู้นหนานู้นวิวสวย
ไปไป
ไปไปไป
ไปได้ไหมย่า
ไหนไปได้
ไม่ได้เมื่อกี้ที่เขานั่งโผล่แต่หัวล่ะ
แล้วถ้าเราไปนั่งข้างบนนู้นน่ะ
เหนื่อยอะตาช่วงพามาที่สวยๆแต่เหนื่อยอ่ะเหนื่อยขาดใจเลย
โอ้ยตรงนี้ก็สวยเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวถ่ายให้
ถ้าจะให้ดีต้องถึงนี้ประมาณตีห้าครึ่งตอนเช้าเนาะ
ใช่บรรยากาศจะดีมากค่ะ
ถ้ามองไปไกลๆอ่ะ
ไปตรงไหน
สุดปลายตามันจะมีภูเขาแล้วก็ยังคงมีหมอกขาวๆจางๆอยู่เลย
นี้ทราบมาว่าจะเป็นที่ระเบิดหินนะคะเมื่อก่อน แล้วทีนี้หลังจากนั้นประชาชนเริ่มประท้วงที่จะไม่ให้มีการระเบิดหิน
อาจารย์อาจารย์ หนึ่งสองสาม
ก็เลยกลายเป็น ภูเขาแบบนี้ค่ะ
แอบให้เพื่อนนั่ง
เป็นสถานที่หรือว่ายังเช้าอยู่
ยังเช้าอยู่ไหมอะ
เจ็ดโมงเจ็ดนาที
เสื้อบิดน้ำได้ไหม
มันที่ปอบบวบว่า
เอาตูดลงตูดลงมันง่าย
จับเชือก
ไม่ต้องจับก็ได้ อืม
ง่ายไหม
ยังจะชวนก้อยอีกนะ
มา มาไปลงแบบพี่นี่ง่ายที่สุดเลย
เอาตูดไถ
ถดมาเร็ว ถดมา
จ่าแป๊บหนึ่งจ่าใจเย็นไอ้วัน ถึงลงไปข้างล่างแล้วนะคะหนึ่งคน ชักเยอะชักเยอะ ปฏิเสธก่อนเพื่อนเลยนะคะ ใจเย็นวันใจเย็น ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มไม่ปลื้มตรงนี้ไม่กล้าสักเปียกนะคะเพราะหินเหลม ได้ไหม ได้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 ไปเลย เอาไปค่ะ ลงไปค่ะ สามคนค่ะ สามสหายนะคะ เดินไปค่ะ
สามสหาย
สามสหาย
จริงๆให้คนผอมอยู่ตรงกลางเลย
เอาคนผอมอยู่ตรงกลางค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะไปเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
เหนื่อยไหมคะป้าป้า
โอ้ยจะกินถึงสำคัญของหมามาไม่มี
สุดยอดมากป้าป้าสุดยอดมาก
ใช่มีคนปีนเขาไงที่เขาชอบเล่นกันอ่ะแต่ว่าต้องมีสลิงอะไรอ่ะเนาะไม่เขาก็มีแค่ที่ support ตัวเขาที่รัดใต้ขารัดอันนั้นหรอกแล้วก็เขาก็ใช้เท้าแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ไต่ขึ้นไปไงเขาแค่กระชับตัวเขาที่เอาสลิง
มีกระบองเพชรด้วย
ใช่ไหมต้องมีสลิงของที่
เดินกันดีๆนะคะ
บวกยังมันอยู่เลย
เพื่อนก็เลิกมันเลย
โอ้สังเกตสายตา
ตอนนี้นะคะตกมันแล้วหนึ่งค่ะ กำลังจะฟาดงวงค่ะ
แต่คนผอมเขาไม่ค่อยหงุดหงิดเนาะเวลาเขาหิว เขาระงับอารมณ์ได้เหรอ
อ้วนอ้วนบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้อ้วนบอกว่าหิวก็ต้องระงับอารมณ์ออกไปกับพี่ปุ๊
สาวด่าเจ็บหายมันต้องมีความอดทนก็อย่างนั้น
เอออ้วนบอกว่าเก็บอารมณ์ก่อนนะ
แต่ว่าเราไม่อยู่แล้วเหมือนกันเพราะท้องเนี่ยมันร้องมันแตกแล้ว
ทางนี้นะคะจะแคบหน่อยนะคะ หันหน้ามาค่ะทุกคนหันหน้ามา
สาวไป
เยี่ยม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 ไปเลยไปเลย นักเดินทาง อยู่ในดงขี้ไก่นะต้นขี้ไก่ นี่ค่ะต้นขี้ไก่
ต้นต้นมีหนามด้วยนะ
เออต้นนี้ไม่ได้น้ำเทยามาเต็มมือ
ตอนนี้เราจะไม่กล้าตอบแขนกันนะคะเมื่อค่ะ
เมื่อค่ะเมื่อทุกคนเลย โอ้ยภาพสวยมากเลยพออยู่ในที่ร่มแบบว่าไอ้ยะ ไอ้ยะ อ้วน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 จะถึงแล้วอ้วน
เราเจอของขวัญล้ำค่าค่ะคุณบัว
โอเคค่ะเดี๋ยวจะซูมไหมนะคะของใครหายมาหยิบได้ที่โขดหิน หรือว่าเขาแบบว่าเผื่อให้เราดมกลางทางหรือเปล่า
แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ปากทางที่จะขึ้นเนี่ยมันก็ดูร่มรื่นดีเนาะเป็นแบบชนบทน่าอยู่ดี มีทั้งน้ำมีทั้ง นาข้าว เออใช่
จะไปกันอีกไหมคะ
ไปไหมจะไปไปไหมไม่ไปแล้วเหรอคนหิวจะไปคนไม่หิวไม่ไป
ไปไหมคะจะถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายไหมคะถ่ายไหมบวกมันทุกเดียว
ถ่ายไหมไอ้อ้วนถ่ายเหรอ
ประวัติความเป็นมาของเขาคูหานะคะอ่าอันนี้ในตำนานนะคะก็คือนานมาแล้วเนี่ยแต่เดิมชื่อเขาคูหา อ่าชื่อเดิมมีชื่อว่าเขาโคหาย เนื่องจากพื้นที่โดยรอบของเขามีทุ่งนากว้างใหญ่สีเขียว มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านมักจะนำสัตว์มาเลี้ยงบริเวณทุ่งนา โดยเฉพาะโคและควาย ซึ่งในพื้นที่รอบๆบริเวณภูเขาได้เกิดเหตุ สัตว์เลี้ยงหายเป็นประจำ ซึ่งชาวนาทราบว่าสัตว์เลี้ยงหายก็ออกตามหา แต่ที่น่าแปลกคือหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
หาไม่เจอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โคควายเหล่านั้นจึงได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัตว์จำพวกเสือลงมาจากภูเขา
อืม
เพื่อหาอาหารและได้ลากโคและควายของชาวบ้านไปกิน จนในพื้นที่คนในพื้นที่จึงลูกเขาเรียกเขาลูกนี้ว่าเขาโค
เขาคูหาย
อ่า ต่อมานะคะ แล้วก็ได้มีสำเนียงพูดเพี้ยนไปตามกาลเวลานะคะ จากเขาโคหายกลายเป็นคูหามาจนบัดนี้ ส่วนการเรียกคูหาใต้ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะอำเภอรัตภูมิขึ้นอยู่กับอำเภอปากพยูนของจังหวัดพัทลุง โดยที่เมืองพัทลุงนั้นก็มีคูหาเป็นคูหาเหนือ ดังนั้นเขาคูหาจึงอยู่มาทางทิศใต้ของคูหาคูหาใต้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
บ๊ายบายค่ะ